สวัสดีแฟนๆ ยันมาร์ครับ <coughs> มื้อนี้ครับ มาเบิ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผม ใหญ่คักอีหลีครับผม ขาดินครับ ขาดิน ดันดิน รถสามคันครับ พื้นดินห่างกันงานประมาณละเป็นเมตรครับ เมตรกว่าครับ พุ้นครับ พี่น้องเห็นบ่ พุ้น เนี่ย แต่ละชั้นก็สิประมาณนี้ครับ แต่ละงานประมาณนี้ มีงานพู้นครับ สูงกว่าหมู่พุ้น คัน 45 อยู่พุ้น สูงครับ สิเป็นงานเดียวครับ งานนา 8 ไร่ ท่งนี้ ท่งกว้างบักใหญ่ โอ้ คัก งานใหญ่คักอีหลี บิ๊กโปรเจกต์พุ้นครับ กำลังตำคู กำลังขาคูอยู่พุ้น สูงครับ ใหญ่ครับ โอ้โห คิดยากเลย มื้อนี้ คือสิอีกเป็นอาทิตย์พุ้นล่ะครับ จั่งสิแล้ว <laughs> สูงครับ งานนา 8 ไร่ครับ สิเป็นงานเดียว แต่ละงานขาดกันเป็นเมตร นี่ครับ สีแดง นะครับ แต่ละชั้นครับ ประมาณนี้ พี่น้องก็จะเห็นความสูงของมันอยู่ นี่ งานนี้ก็สูง งานนี้โคตรสูง สูงกว่าหมู่ พี่น้องเบิ่งคูนะ นี่เบิ่งคูกับหม่องผมยืนอยู่นี่ นี่ คนละระดับเลย นี่ครับ คันหนึ่งก็กำลังตำคูอยู่ เดี๋ยวจั่งใดถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะมีจัก 4-5 มื้อครับ จัก 4-5 คลิปพุ้นละ คือจั่งสิจบงานนี่ครับผม สวัสดีครับ นี่